ต่อกันที่โครงการบ้านประชารัฐของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะครับจะเหมือนหรือว่ามีความคล้ายคลึงกับนโยบายบ้านเอื้ออาทรของดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเคยดำเนินการมาแล้วอย่างไรเราจะไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
โครงการบ้านประชารัฐเกิดขึ้นตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย และสร้างความมั่นคงในการอยู่อาศัยแก่คนจนในเมืองที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะกลุ่มผู้อยู่อาศัยในชุมชนแออัด ชุมชนบุกรุก กลุ่มผู้ด้อยโอกาส ผู้อยู่อาศัยกระจัดกระจายอยู่นอกชุมชน ผู้อยู่อาศัยในบ้านเช่า บ้านพักตามโรงงาน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยต่ำกว่ามาตรฐาน ขาดการบริการขั้นพื้นฐาน ด้านสาธารณูปโภค และสาธารณูปการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยมีเป้าหมายเร่งด่วน คือผู้มีรายได้น้อยจำนวน 2.7 ล้านครัวเรือน ที่จะต้องมีที่อยู่อาศัยภายในระยะเวลาไม่เกิน 10 ปี ซึ่งนโยบายดังกล่าวไม่ใช่แนวคิดที่แปลกใหม่แต่อย่างใด โดยผู้ริเริ่มแนวคิดดังกล่าวคือดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยหลายอย่าง ตั้งแต่ปี 2543 ถึงปี 2549 ภายใต้นโยบายที่หลากหลายและตอบสนองความต้องการของคนไทยได้อย่างทั่วถึงทุกระดับ อาทิกองทุนหมู่บ้านละล้าน 30 บาทรักษาทุกโรค โครงการพักชำระหนี้เกษตรกร โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ และโครงการบ้านเอื้ออาทร อันเป็นผลงานที่โดดเด่นและพลิกโฉมการเมืองไทยเป็นอย่างมาก จากที่เคยเลือกที่ตัวบุคคล เปลี่ยนมาเป็นการเลือกโดยพิจารณาจากนโยบายพรรคเป็นสำคัญ ท่ามกลางการเติบโตของการเมืองภาคประชาชน กล่าวโดยสรุปคือการเมืองสมัยรัฐบาลทักษิณเป็นการสร้างประชาธิปไตยที่กินได้ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย จนถูกเรียกขานว่านโยบายประชานิยม โครงการบ้านเอื้ออาทรเป็นหนึ่งในนโยบายที่สามารถครองใจคนในระดับรากหญ้าได้เป็นอย่างดี พื้นฐานแนวคิดมาจากความต้องการในการเสริมสร้างความมั่นคงในการอยู่อาศัย การยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาส ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง เป็นที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐาน อยู่ในชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีระดับราคาที่กลุ่มเป้าหมายสามารถรับภาระการผ่อนชำระได้ โดยวางเป้าหมายดำเนินการทั้งสิ้น 281,556 หน่วย ในปี 2553 ก่อสร้างแล้วเสร็จ 240,186 หน่วย และมีการส่งมอบให้กับผู้ได้สิทธิ์ไปแล้วทั้งสิ้น 174,545 หน่วย นั่นหมายความถึงคุณภาพชีวิตของคนยากจนนับล้านคนได้ถูกยกระดับให้สูงขึ้น มีที่อยู่อาศัยถาวร มีความมั่นคงแข็งแรง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สาธารณูปโภคครบครัน และมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน แม้เวลาจะผ่านมายาวนานแค่ไหนก็ตาม ชาวหมู่บ้านเอื้ออาทรทั้งหมดทั่วประเทศไทย ยังจดจำได้เป็นอย่างดี ว่าใครคือคนที่ทำให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เพียงนี้ ทีมข่าวทีวี 24 สถานีประชาชน รายงาน